ดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนค่ะว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางอุณหภูมิจะลดลงอีกนะคะทางด้านของเรื่องของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะจากการคำนวณคาดการณ์เนี่ยวันที่ห้าเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมฝุ่นจะเพิ่มขึ้นค่ะไปดูการรับมือกันค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้โพสต์ข้อความใน Facebook ถึงโอกาสในการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กในกรุงเทพมหานครนะคะโดยระบุค่ะว่าจากปัจจัยทางธรรมชาติที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาเจอกับลมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้ลมพัดช้าลงในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะส่งผลให้ปริมาณฝุ่นที่สะสมในอากาศมีมากขึ้นค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า จะสูงขึ้นได้ในช่วงนั้นนะคะ โดยทุกปีค่ะช่วงระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์จะมีโอกาสเกิดฝุ่นละอองในอากาศเกินค่ามาตรฐานซึ่งตลอดสัปดาห์นี้กทมเองก็มีความเร็วลมลดลงแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะแต่ว่าอาจจะเกิดฝุ่นเพิ่มขึ้นได้ค่ะอย่างในเขตคลองสามวามีนบุรีหนองแขมทวีวัฒนาบางแคบางขุนเทียนรวมไปถึงบางบอนค่ะกทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมแผนรองรับเอาไว้แล้วนะคะเช่นการควบคุมการปล่อยมลพิษจากยานพาหนะสถานประกอบการการเผาในที่โล่งโดยขอความร่วมมือประชาชนหลีกเลี่ยงการทำให้เกิดมลพิษทางอากาศและขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่ สามถึงห้า ธันวาคมฉบับที่สามค่ะเตือนค่ะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจากจีนจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีลมแรงค่ะ โดยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยยอดภูในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิจะอยู่ที่ราวๆ สามถึงสิบสอง องศาเซลเซียสต่ำที่สุดนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก คุณจะไม่พลาดทุกรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ